ว้าวทำอะไรครับแม่
เก็บ ต้นหอม <laughs>
นี่แม่ปลูกเองบ่
ปลูกเองจ้ะ
ว้าว
จะเอาไปทำกับข้าว เนี่ย หอมด่วนก็ยังออกเลยเนี่ย
เนี่ยอะหยัง ไหน
อ่ะหอมด่วน
อู้หอมด่วนออกก็แต่กับแม่
อืม
หอมด่วนก็หอมด่วนอย่างเดียวบ่ออกกันเนี่ย
หอมด่วนก็ออก อันนี้ อันนี้ผักกาดหินกันเนี่ย
บ่
จ้ะ
แม่นดอกอันนั้นเนี่ยแม่ยอดนี้ใหญ่ดิเก็บยอดนี้เลยเนี่ย
ยอดนี้ว่ะ
เออ แม่อยากไปผัดอะไรอย่างเนี่ย
ผัดข้าวผัด
บ่
ผัดไว้ผัดมันพุก
อ๋อ ว้าว แม่เขาเอาผักชีมาใส่นี่ได้ปะ
ผักชีไหน
เออผักชีอ่ะ
อันนี้นี่เอาคะน้าน่ะหวานเนี่ย
บ่
ไว้ไว้ให้มันต้นใหญ่ๆแล้วก็ตัดกิ่งต่ออันนั้นมันเนี่ย
อืม
มันจะได้แตกแขนงออกอ่ะ พอแล้ว
ว้าว
แต่ตัวนี้นี่มันบ่ออกนะมันตายมันเน่า
บ่ บ่อหยังบ่เอาขว้างอ่ะ
ไม่ได้เอาออก